ผู้บอกมาครึ่งทางก็แล้วกัน เดี๋ยวก็ โอ้แล่นเขาโกซะเนาะ โกรธแล้ว ช้างเผือก ตามมาด้วยพี่ดัง พี่ตาล พี่ตาลอยู่นู่นนะครับยังไม่มา พี่ตาลมาแล้วเข้าบ้านเลย นะครับเข้าบ้านกันหมดแล้วนะครับ ไป เดี๋ยว นะครับพาน้องกับคุณแม่เข้าบ้านกันนะครับ ผู้ นะครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ <laughs> หนูไปเล่นดินมาจากไหนลูก <laughs> มอมแมมมากนะครับคุณเนี่ย ไป เดี๋ยวพาผู้วิ่งออกกำลังกายนะครับ วิ่งไม่รอแม่เลย มาเร็ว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  <laughs> แต่ก่อนเดินตามครับทุกวันนี้เดินนำแล้ว เอา เร็วเร็วเร็วผู้สีแซงแล้วพี่จุน เร็ว เอาเร็ว นี่ ผู้บอก หน้าผมเหมือนแม่แล้ว แม่อ้อยหน้าขาวนะครับ ผู้เลยก็ต้อง ก็เลยต้อง พรางตัวนะครับให้ ขาวๆเหมือนแม่นะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศสองข้างทางเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ มาเร็ว เลย เราไปดูกันผู้จะไปตามแม่หรือมาตามพี่จุนนะครับ เอา <laughs> ไม่ไปกับแม่ด้วย เอา ผู้แม่ไปพูดแล้ว <laughs> เอาวิ่งตามไปเดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆ ค่อย <laughs> ผู้บอกมาครึ่งทางก็แล้วกัน เดี๋ยวก็ โอ้แล่นเขาโกซะเนาะ โกรธแล้ว โอ้พี่จนอยู่เนี่ย มาแล้ว <laughs> ไปนะครับไปเลาะกัน ค่ำเลยครับคุณแม่วันนี้ดูมืด ตั้งเขามาเต็มเลยฝน <laughs> นะครับไปเดี๋ยวเข้าบ้านกันนะครับ ไปเข้าบ้านบุ๊บุ๊ <laughs> ช้างเผือก ตามมาด้วยพี่ดัง พี่ตาล พี่ตาลอยู่นู่นนะครับยังไม่มา พี่ตาลมาแล้วเข้าบ้านเลย นะครับเข้าบ้านกันหมดแล้วนะครับ ไปเดี๋ยว นะครับพาน้องกับคุณแม่เข้าบ้านกันนะครับ